สำหรับวันที่ 2 เมษายนครับวันนี้เราได้ปิดทองไป หลายองค์นะครับชินราชที่เราปิดเฉพาะตรง พระเกศนะครับ วันศุกร์เราจะต้องแก้ครับยังไม่ปิดพฤหัสเสร็จแล้วครับพฤหัสเสร็จแล้วนะ วัดตะแหลมนี่คิวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะปิดทองนะครับ ส่วนหลวงพ่อโต เรียบร้อยครับนี่สวยงาม ทองแล้วนะครับพระห้าพี่น้องเราปิดไปแล้ว3 องค์ครับปิดไป3 องค์แล้วเหลืออีก2 องค์ที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ พรุ่งนี้จะมาปิดต่อส่วนพระประจำวันเกิดนั้น เหลือวันศุกร์กับวันเสาร์ครับนอกนั้นปิดเสร็จเรียบร้อยเลยครับตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันพุธกลางคืนพฤหัส เหลือศุกร์กับเสาร์นะครับ นี่หลวงปู่ทวดเรียบร้อยแล้วสวยงามแล้วตั้งแต่คราวนู้นเจ้าแม่กวนอิมนี่เสร็จแล้วนะครับ หลวงพ่อเปิ่นก็สวยงามครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่ แล้วก็วันนี้เราจะปิดเพิ่มที่ พระสังกัจจายครับพระสังกัจจาย พระสังกัจจายสวยงามแล้ว อันนี้พระมาลัยครับพระมาลัยสวยงามแล้ว ส่วนตรงนี้ครับก็ทำการปิดทองที่พญาครุฑอยู่นะครับ ด้วยทองคำแท้ครับคุณหมอโจ๊กเป็นเจ้าภาพแผ่นทองนะครับ ข่าวดีครับ โบสถ์เก่าครับจะมีพระพุทธรูปประมาณเกือบ80 องค์ครับรอปิดทองครับ80 องค์ครับองค์ใหญ่ๆที่นี่
ต้องบอกว่ามีตอนนี้ ท่านเจ้าว่าสั่งพี่แก้วไว้หมดแล้ว เหลือแค่หลังคาโบสถ์กับประตูวัดที่หลวงพ่อยังไม่ได้สั่ง พี่แก้วคะคาดว่าจะใช้เวลากี่ปีคะ
3 ปี 3 ปี 3 ปี
หนูขอหน้าพี่หน่อยกี่ปีครับพี่
3 ปีไม่รู้จะหมดหรือเปล่าแต่ว่าเรายินดีเราชอบ ทำ
หลวงพ่อสั่งทั้งหมดใช่ไหมคะ
ไม่ได้สั่งนะถ้าว่าถ้าว่างถ้าโยมว่าง ก็เปลี่ยนให้ใหม่ให้หมดเลย
เฉพาะหลังคากับประตูที่ยังไม่ได้สั่ง
ยังไม่ได้สั่ง
แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นคะเห็นมีหลวงพี่หลวงพ่อองค์หนึ่ง
เราเจ้าว่า
หลวงพ่อรูปหนึ่ง มาทำอะไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
เอา ชินราชรุ่นสอง ซึ่งเก่ามากนี่ไม่ใช่พระพุทธชินราชรุ่นสองมาให้ปิดทอง แต่ว่าปิดพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ วันนี้ไม่ทันครับ
ท่านอุ้มมาให้เลย
ใช่ อุ้มมาให้เลย
แล้วพี่แก้วก็สั่งให้ท่านอุ้มกลับไป
องค์นี้ของท่านนะหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย
อ๋อองค์นี้นะ
ที่องค์ดำจีวรทองเนี่ยของท่าน
แล้วพี่แก้วก็สั่งให้ท่านอุ้มกลับไปบอกพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้ครับไม่ได้สั่งขอ
แล้วท่านบอกว่าอะไรนะพิมพ์นี้ไม่มีแล้วได้ยินว่าอย่างนั้นอ๋อ
ใช่ รุ่นสองไง รุ่นสองแท้รุ่นสองเนี่ย
นะคะเพราะจะ
คุณแม่ก็มีรุ่นสอง
คาดว่าพี่แก้วค่ะทีมเด็กซ่อมพระของเราจะอยู่ที่นี่กี่ปีคะ
3 ปีอย่างต่ำ ก็นี่ญาติธรรมที่อยากจะมาวัดในกรุงเทพที่ใกล้ๆง่ายๆก็มาที่วัดนวลจันทร์ครับ
ค่ะ
ท่านเจ้าว่าท่านเมตตาให้พวกเราได้สร้างบุญกันร่วมกันปิดทองกันนะครับเชิญยินดี
ได้ เดี๋ยวขออนุญาตไปโพสต์บัญชีพี่แก้วไว้ในเพจเด็กซ่อมพระได้ไหมคะเพราะว่ามีหลายๆคนอยากจะร่วมบุญด้วยซึ่งไม่สามารถมาปิดทองได้
เอา inbox ดีกว่าเพราะว่าเราไม่อยากแบบนึกออกไหม
นี่คือพี่แก้วนะคะ
ใครอยากก็ inbox มาโดยตรงอะไรเงี้ย
นี่คือพี่แก้วชันวุฒินะคะไม่ค่อยรับตรงนะคะ
เราไม่บริจาคทั่วไป
ก็ยังไงก็ทักพวกเรามาได้ในเพจ
แต่อยากให้มาทำเองมากกว่า
ทักพวกเราในเพจเด็กซ่อมพระ
ได้ ครับได้ครับยินดี
นะคะเราก็จะเป็นสะพานบุญให้เพราะมีหลายๆคนบอกตัวไปว่า
แล้วทำไมเราไม่ถ่ายด้วยกัน เนี่ยมันมาอย่างนี้ได้นี่เห็นไหม
มี หลายๆเอาน้องหายมีถือไม่เป็นอีกถือไม่เป็นอีกมีหลายคนอยากทำบุญแต่ว่าเหมือนกับว่าไม่สามารถมาได้เพราะอยากจะ
แสงไม่สวยแสงไม่สวย
แต่ไม่สวยอีกนะคะ
นี่เห็นไหมนี่
พี่โอคะพี่โอคะ พี่โอไลฟ์ด้วยพี่โอมาตรงนี้ด้วยมาบอกบุญทุกคนด้วยเงี้ยทุกคนอยากทำบุญ นี่ก็อีกท่านหนึ่งที่เพิ่งร่วมบุญนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยครับพี่น้อยนี่พี่น้อย
โอ้ยคุณแม่สวัสดีค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
เอาละครับตอนนี้มี
มาเปลี่ยน
พุทธิพงศ์ครับกับ
มือเปลี่ยนมือแตะมือกันแตะมือกับคุณโยโกะ
คุณราตรีนะครับ มาปิดทองครุฑนะครับ
คุณโยโกะ
ขอโชคขอลาภกันไปนะครับสาธุ
พี่หน่อยยกมาพี่เพชรยกต่อแล้วขนลุกกันหมด
นี่เป็นคุณของเจ้าวาดครับท่านเอามาให้ปิดทองครับ แล้วก็มีผู้ใจบุญครับ
แล้ววันนี้รองเจ้าอาวาส
ได้ทองแท้
อุ้ม ว่าแล้ว
อธิษฐานดีๆครับ องค์นี้
แล้วดูเขาก็ห้อยพุทธอยู่ด้วย
องค์นี้เก่าแก่มาก
แล้วดูดิพอฟังพี่ดูเมื่อกี้เขาติดกันไม่ได้อ่ะ จริง
เราลุกมาเนี่ยขนลุกกันหมดเลยแต่ องค์เนี้ย คุณนายแตงครับมาปิดทองที่กระถางธูปนะครับ
ขณะนี้เป็นเวลา
<laughs> ปิดทุ่มทุ่มกว่า
จะ 3 ทุ่ม
งานปิดทองก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับ เราจะปิดที่เสือที่กระถางธูปทั้งหมดนะครับ
เราต้องปิดให้เราสวย เราถึงจะจับได้ ขณะนี้ยามวิกาลแล้วค่ะ
<laughs>
อยู่กันเป็นกลุ่ม ไปปัสสาวะก็ไปเป็นกลุ่ม
น้องสายน้องสาย
คุณแม่ขอร้องค่ะคุณแม่ขอร้องนะคะ
อ่าง
ออย ทำไปได้เลยตึงตึงมีเรื่องแล้ว
ไอเนี่ยไออะไรที่พูดจีนเนี่ยอะไรนะชื่ออะไร
อะไรจ๊ะเรื่องเป็นของเป็นของจริงนะ
แล้ว
เจอกันที่ไหนแล้วเจอกันที่สี่แยกนะเจอกันนะอย่าเสพแตกอย่าไปยุ่งนะมาไม่ลี
อย่า
มาไม่ลี
นะ
อย่าเสพแตกนะรู้ไหมบอกลูกหลานด้วยว่ามันไม่ดีนะอย่าซื้อมานะกินแล้วมันไม่ดีนะมันจะติดยาเสพแตกนะ สวยอะสวยนะนั่งขึ้นวินไปนะปวดหมอยมากเลยอะ
ปวดอะไรนะ
ปวดหมอยมากเลยปวดเมื่อย
ปวดเมื่อย
ปล่อยพูดไม่ชัดปล่อยพูดไม่ชัด พอแล้ว เดี๋ยววัดเดี๋ยวว่า
ไหว้ก่อนไหว้เลย
สาธุหนูตลกนะคะ หนูไม่ใช่คนปกติค่ะหนูไม่ตลก นี่เสือนะคะเสือ อ่างทูบ
เวลาผ่านไปครับงานปิดเสือ ที่กระถางธูปก็สำเร็จลงแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
สวยงามเลยเห็นไหมเนี่ย
สวยงาม
นี
คนทำก็สวยเสือก็สวย
่ ไหนดูสิ
คนทำก็สวย
เดี๋ยวครับว่าตอนที่ถ่ายชุดว่ายน้ำคอมพิวเตอร์พังไปกี่เครื่อง
ตอนนั้นคอมพิวเตอร์ไม่มานะคะใช้มือลบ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  ใช้มือแต่น้ำลายลบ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  ตรงไหนด่างก็ใช้สีแต้มเอา
สวยงามแล้วสวยงามแล้วมีเลข
สวยงามนะ อันนี้ตรงนี้เราต้องเก็บไหมเนี่ย
ได้
เราต้องกวาดป่ะ
มีเลขเห็นเลขไหม
ยังไม่เห็นเลย คงยังไม่ให้นะคะเพราะงวดที่แล้วนี่เอง เพิ่งสดสดร้อน
ในที่สุดครับงานปิดทองคำเปลวนะครับ
ดีได้เห็นใช่โชคดีที่คุณแม่เห็น
พญาครุฑก็สำเร็จไป เกือบสมบูรณ์ครับเหลือแต่ปีกนะครับเหลือที่ปีกจะทำพรุ่งนี้ เฉพาะทองเลย ปิดทองจะได้ครับพรุ่งนี้จะเป็นปีก กับที่ปากนะครับปากพญาครุฑ วันนี้เวลาดึกแล้ว เหลือแต่พวกเราอยู่ในวัดนะครับ วัดเงียบสงบไม่มีใครเลย แต่องค์พระที่มองจากข้างนอกมาสวยงามมากอารามหมดเลย ไงคุณอาจารย์
คนละสีทองอันนั้นนะ
อันนั้นมันทองวิทยาศาสตร์
ทองคนละอย่างทองคนละอย่าง
อ๋ออันนั้นมันใสนะ
นี่
แต่อันนี้แบบเหลืองหรือยังอะเหลือง
ทองแท้ทองแท้
คุณได้เห็นองค์แรกไหมคะนั่นน่ะหมอ